สำหรับนะคะการส่งเสริมและพัฒนาสื่อการเรียนรู้แบบ Active Learning ของโรงเรียนชุมชนวัดกำแพงใต้นะคะ ด้วย KPT Model นะคะเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของนักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรม Learn and Share ในโครงการพัฒนาศักยภาพครูซึ่งคุณครูแต่ละท่านจะทำการนำเสนอในหัวข้อที่ตัวเองถนัดและเชี่ยวชาญเพื่อมาแชร์ความรู้ความสามารถแล้วก็ เป็นกิจกรรม Learn and Share ที่เราจะ ทำกันในวันนี้ค่ะขอเชิญชมเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ.และเพื่อนพี่ ครูบุคลากรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวภัคมลแสงโรจน์ศิริกุลค่ะ
และดิฉันนางสาวพัชรีสันทอุดมค่ะ
จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักแอป Zapquiz กันค่ะ เป็นแอปที่ใช้ในการสร้างเกมสร้างสื่อในการสอนนะคะ
เป็น
ซึ่ง Zapquiz เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มสำหรับสร้างเกมออนไลน์ ที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการวัด และประเมินผลผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถออกแบบเกมที่สนุกสนาน และส่งเสริมการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมได้หลากหลาย โดยเราจะมีคู่มือนะคะ พาคุณครูทุกท่านเข้าไปชมแอป แล้วก็เดี๋ยวไปสร้างแบบทดสอบด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะครูมาศกับคุณครูพลอยนะคะ จะมาให้การเรียนรู้เกี่ยวกับ Zapquiz ภาค 2 ต่อจากที่คุณครูพัฒกับคุณครูแจ็คได้สอนให้เพื่อนๆเข้าระบบไว้นะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของการสร้างแบบทดสอบค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูพลอยนะคะ จะพานำการสร้างแบบทดสอบโดยระบบ Zapquiz นะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เล่นกัน
วันนี้ครูน้องกับครูไม้นะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆครูนะคะ เล่นเกม
รักแรกค่ะ
เฮ้ย
โดยเป็นเกมที่เราจะใช้ เลือกตัวเลือกของนักเรียนนะคะ แต่ละคนว่าให้มาตอบว่าใครจะได้เป็นคนตอบคำถามในห้องเรียนนะคะเพื่อลดความกดดันของเด็ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูบุษยรัตน์เลิศมาลัยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อครูศาสนาคำสุขนะคะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาสอนเพื่อนๆครูนะคะ สร้างแอนิเมชันประกอบสไลด์นะคะ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเราไปสอนเด็กๆนะคะ เราสร้างสไลด์อาจจะมีแค่ตัวหนังสือนะคะ หรือว่าภาพอย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยขาดความสนใจ แล้วก็ขาดการดึงดูดความสนใจของเด็กๆนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการสร้างการ์ตูนนะคะ เพื่อประกอบสไลด์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสวรักษ์สิทธิ์ไทยค่ะ
ดิฉันนางสาวโสภาพันธ์ผู้ขันเงินค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราสองคนในการทำใบงานให้มีชีวิตนะคะด้วย Live Worksheet นั่นเองนะคะ